สิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตเราก็คือภาษา ภาษามันเป็นเหมือนแบบมันเป็นเหมือนกุญแจที่แบบมันเปิดประตู เปิดหน้าต่างหลายบานมาก มันทำให้โลกของโฟมันกว้างขึ้น มันทำให้โฟเข้าถึงแบบ ความรู้ต่างๆ เยอะแยะมากมายที่แบบคือโฟไม่เคยได้เรียนรู้ในโรงเรียน เพราะโฟไม่ได้มีโอกาสที่จะได้เรียนมหาวิทยาลัยไม่ได้จบการศึกษาสูงๆเหมือนเพื่อนๆหลาย ๆ คน มีคำพูดคำหนึ่งนะคะที่โฟเนี่ยคือได้เรียนรู้แล้วก็ได้ฟังมา มันมีคำพูดของเขาอยู่คำหนึ่งนะคะ ที่โฟรู้สึกว่าโฟชอบมาก แล้วโฟก็เก็บไว้เป็นปรัชญาในการใช้ชีวิตเลยเขาบอกว่า Some say the world is big, some say the world is small. I say my world it grow in every language that I learn. คือมันแปลว่าคือแบบบางคนน่ะก็บอกว่าโลกมันกว้างใหญ่ บางคนก็บอกว่าโลกใบเนี้ยมันเล็ก แต่สำหรับฉันน่ะคือโลกของฉันน่ะมันเติบโตโลกของฉันมันกว้างใหญ่ไพศาลโลกของฉันมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆ จากทุกๆภาษาที่ฉันเรียน ก็คือลูคัสเนี่ยคือเขาเรียนเขาเป็น polyglot นะคะ คือสามารถที่จะสื่อสารได้แบบ11 ภาษาอย่างคล่องเลยนะคะ ก็คือสิ่งนี้แหละค่ะที่มันทำให้โฟแบบยิ่งมีแรงบันดาลใจ แล้วก็ยิ่งทำให้ชีวิตของโฟมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ จากทุกๆภาษาที่โฟเรียน การที่โฟเก่งภาษา การที่โฟสามารถที่จะสื่อสารภาษาอังกฤษได้ มันก็ทำให้โฟอะได้มายืนอยู่จุดๆนี้แล้วค่ะ จุดที่โฟยืนอยู่ในทุกวันนี้ จุดที่โฟยืนอยู่ในตอนนี้ ถ้าเมื่อ 10 ปีที่แล้ว โฟไม่เก่งภาษา โฟไม่ฝึกภาษา โฟก็คงไม่มีโอกาสที่จะได้มาพบสามีต่างชาติ ไม่มีโอกาสที่จะได้มายืนอยู่จุดที่โฟยืนอยู่ในทุกวันนี้ เราไม่ตัดสินใจ เราก็คงจะต้องยอมจำนนแล้วก็ยืนอยู่ในจุดๆที่เราในชีวิตเดิมที่เราไม่ได้อยากอยู่ คือเพื่อนๆไม่ได้พอใจในชีวิตที่เราเป็นอยู่อะค่ะ เราลองมาตัดสินใจเปลี่ยนแล้วก็ลองค้นหาวิธีที่จะทำให้เราอะสามารถไปสู่จุดที่เรายืนที่เราต้องการได้นะคะสำหรับวันนี้ขอส่งกำลังใจให้เพื่อนๆนะคะ จากเบลเยียมขอเอาวิวสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ ให้มีแต่ความสดชื่นนะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ